นี่ตรงนี้ที่เดิมนี่นะถ่ายรูปนะครับ ใช้ Ford Mustang GT ไปถ่ายรูปจุดเดิมครับ อยู่ที่เมืองนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรถก่อนนะครับ Ford GT ใช่ไหมครับ Ford GT นี่ไง โรงแรมตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดอะตรงนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายในตัว Photo Challenge นะครับ เป็น Portrait Mode นะครับ Portrait Mode นะครับ เดี๋ยวนะ Speed Tracking ใช่ไหมนะครับ เลือกเป็น Quality ตัว Portrait Mode เรามาตรงที่ไกด์นะครับ โอเค นี่ครับ ครับ แล้วก็เราก็เลือกถ่ายได้เลยนะครับ ซูมไม่ได้แล้วนะครับ Portrait Guideline เขาใช้คำว่า Portrait Preset นะครับ มันก็เลยทำให้เราสับสน แต่จริงๆ คือมันเป็น Portrait Guideline นะครับ เราก็เรียบร้อยแล้ว เสร็จไปอีกหนึ่งนะครับ ในตัวอีเวนต์นะครับ เราจบไปแล้ว 2 อีเวนต์